เรื่องของตมตมก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการนะครับ
อืม
นะมันมีขั้นตอนอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับ
แต่หมายจับทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยมันจะต้องขึ้นในระบบของการ
มันโชว์อยู่แล้วนะถ้าถ้าถ้าหากว่ามีหมายก็ต้องโชว์อยู่นะครับอ่าตมในส่วนของแผนกขาเข้าต่างๆขาออกต่างๆก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการนะ
อืมถ้ามี อืม
ถึงแม้ว่าถ้าอดีตนายกจะเดินทางกลับที่บนหกไม่ได้ผ่านสนามบินนานาชาติเนี่ยทางตมก็จะ
อ่า ก็ต้องรับก็ต้องเป็นตมต้องดำเนินการนะครับ
ต้องไปที่
อืม
อ่าตมก็ต้องดำเนินการก็ต้องไปที่ที่ที่บลหกเหมือนกันนะครับ
บนหก
อ
อืม
นะเพราะการเข้าประเทศก็ต้องผ่านขั้นตอนวิธีการ
ืม
อืม
นะการขั้นตอนของตมขาเข้าอะครับนะ
อืมอืมแล้วการ
นะก็ต้องผ่านขั้นตอนปกติ
ขั้นตอนจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นยังไงกับการที่จะรองรับ
คือขั้นตอนก็ไม่มีอะไรที่เอ่อ ที่เอ่อ ที่ ยากลำบากก็รับก็ตมก็ต้องรับเข้ามานะครับแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการก็ต้องนำมาศาลนะครับแล้วเดี๋ยว
ครับ
อืม
ศาลท่านพิจารณาสั่งการยังไงก็ต้องว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนั้นนะครับ
ครับ ครับแต่ในการที่เดินทางกลับปุ๊บถึงแผ่นดินไทยเนี่ยทางตมเนี่ยจะต้องนำหมายศาลบุคคลที่มีหมายจับไปแสดงต่อหน้าเลยหรือว่ายังไงฮะ
คือคืออย่างนี้การที่ท่านเดินทางมาอย่างนี้ก็เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นกระบวนการก็ทำตามกระบวนการของตำรวจนะครับก็รับแล้วก็นำไป
อ่า
ส่งศาลนะครับ
อืม
ครับ
ก็สุดท้ายก็อยู่ที่ศาลแหละนะครับศาลท่านก็ต้องสั่งยังไงเดี๋ยวต้องว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับนะ
อืม อืมแต่ที่แน่ๆเนี่ยตมเนี่ยจะต้องนำหมายศาลไปแสดงใช่ไหมฮะ
ส่วนนี้เดี๋ยวผมผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังยังมีหมายอะไรบ้างเดี๋ยวต้องถามตมตรงนี้
แต่จริงๆโดยระบบถ้าหมายจับยังมีอายุความอยู่ต่างๆมันก็จะแสดงในระบบของตมอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คือเอ่ออย่างอย่างนี้คือเรื่องนี้ผมไม่ทราบว่ามีหมายจับที่ยัง active อยู่หรือเปล่านะครับนะหรือว่าขาดอายุความแล้วนะนะ
แต่ตมจะเป็นคน
ตมก็ต้องเป็นคนดำเนินการนะครับนะรับแล้วก็เอ่อแล้วก็นำไปที่ศาลนะครับนะ
จัดการ ค่ะ
ส่วนขั้นตอนอื่นก็ต้องเดี๋ยวดูว่าศาลสั่งยังไงนะครับนะ
อืม
ครับ
อ่านะเอาที่ก่อนนะ
โอเค
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ